วันนี้วันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะในส่วนของเพจ Facebook ก้าวไกลเขาก็โพสต์เชิญชวนนะว่าภารกิจวันนี้คือพฤหัสสีส้มเชิญชวนทุกคนใส่เสื้อผ้าสีส้มติดสัญลักษณ์ทั้งในโลกออนไลน์และออฟไลน์นะคะส่วนที่เมื่อวานนี้ onsite ค่ะ onsite เนี่ยก็คือมีกลุ่มมวลชนที่สนับสนุนคุณพิธานำโดยทางทนายอานนท์นำพาเนี่ยนะคะแล้วก็แกนนำกลุ่มราษฎรไปนัดหมายรวมตัวกันที่สกายวอล์กหอศิลปวัฒนธรรมนะคะก็เป็นการรวมกลุ่มกันหลังจากที่กกต.เขาส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่อง ITV อ่ะคุณผู้ชมคะกิจกรรมครั้งนี้นะก็เป็นการเอากระดาษเอาข้อความมาเขียนสื่อสารไปถึงกกต.แล้วก็สวก่อนจะมีการโหวตเลือกในวันนี้นั่นเองนะคะซึ่งทนายอานนท์นี่บอกว่าถ้าผลโหวตหักหลังประชาชนเตรียมเจอชุมนุมใหญ่ได้เลยจังหวะนี้ค่ะ
อืม
เราจึงเลือก ในระบบรัฐสภาที่จะเราจึงเลือก ในระบบรัฐสภาที่จะส่งตัวแทนเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงแทนเราและมันไม่มีการสูญเสีย เราอดทนอดกลั้น อดทนอดกลั้นมาตลอดระยะเวลา 4 ปี เพื่อวันที่ 14 พฤษภา จะไปลงคะแนนเสียงเพื่อสะท้อนเจตนารมณ์ของพวกเราทุกคน ถ้าสภาถ้าสสไม่มีอำนาจในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงกฎหมายแล้วสุขนักที่ไหนมันจะมีอำนาจ เพราะอำนาจในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงกฎหมายหรือแม้แต่ยกเลิกกฎหมายเป็นอำนาจของสสโดยแท้ และสสก็ไม่ได้ไปยกมือมั่วๆสสฟังเสียงของประชาชนฟังมติจากประชาชนใช่ไม่ใช่ มติของประชาชน 14 ล้านเสียงเป็นขั้นต่ำ เป็นขั้นต่ำมีความเห็นว่าจะให้ยกเลิกแก้ไข 112 เขาไม่ฟัง เขาไปอ้างต่อว่าเป็น 14 เสียง 14 ล้านเสียง เป็นเสียงส่วนน้อย เราจึงเลือก
นอกเหนือจากที่กรุงเทพมหานครตรงจุดแล้วนี้แล้วนะคุณผู้ชมคะเห็นว่าก็จะมีหลายๆจุดกระจายอยู่ทั่วประเทศรวมไปถึงที่ศูนย์อาหารคอมเพล็กซ์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะนักศึกษาที่นั่นแล้วก็ประชาชนเขาก็ไปร่วมชุมนุมกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะสลับกันจับไมค์ขึ้นปราศัยวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของกกต.เนี่ยแหละค่ะแล้วหลังจากนั้นในโลกออนไลน์ค่ะประมาณสักทุ่ม38 นาทีคุณมนชัยรักษาชาติหรือไหมไทยหัวใจศิลปินนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังก็เดินทางมาด้วยนะคะมาในธีมสีส้มเลยนะมาประกาศมาปราศัยด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็โพสต์ Facebook ส่วนตัว
ครับ
ก็คือไม่เห็นด้วยกับกกต.นั่นเองอ่ะคุณผู้ชมคะหลายโพสต์อยู่เหมือนกันนะคะหนึ่งในนั้นก็คือ ขึ้นมาอันแรกกกต.เจอคุณแน่แล้วจะให้พวกคุณเลือกตั้งทำไม
อืม
อุบาทถ้ามีม็อบหนึ่งในนั้นจะมีผมอยู่ด้วยมันตลกตรงไหนรู้ไหมมาดำเนินคดีเรื่องพิธาถือหุ้นว่าขาดคุณสมบัติสสแต่คือก็ปล่อยให้เขาเป็นสสมา4 ปีแล้วอุบาทจริงอุบาทสุดงึดสมองซุ่ม กกน.เอ๊ะพิมพ์ผิดหรือเปล่าคะเนี่ย
ครับไม่ผิดฮะ
ไม่ผิดแล้วคะ
ครับ
แล้วก็มีอีกนะคุณผู้ชมคะอันนี้พื้นหลังสีส้มพิกัดไหนโปรดแจ้งด้วยครับพร้อมบวกครูใหญ่อรรถพลบัวใหญ่ว่าแบบนี้มีอีกพากันอยู่ซื่อๆคือแควเอาให้พี่แป๊ะดีกว่าค่ะ
ไหนฮะ
คือพากันอยู่ซื่อๆคือแควทางเทิงเด้อ
ผ้ากันอยู่ซื่อๆพากันอยู่เฉยๆเหมือนกับฟันด้านบนเนี่ย ฟันบนเนี่ยมันอยู่เฉยๆ เนี่ยหมายความนี้ด่ามาด่ามากูก็ด่ากลับหมดนะนี่พิมพ์แบบเนี้ย
ค่ะ นอกเหนือจากนี้ก็เห็นยังมีพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดีก็โพสต์สั้นๆด้วยเหมือนกันนะคะกับคำถามที่หลายคนคุ้นเคยอยู่แล้ว
ครับ
แฮชแท็กกกต.มีไว้ทำไมคะสไตล์พี่ติ๊กต้องมีคะต่อท้ายนะคะหลายคนแล้วค่ะคุณผู้ชมคะรวมไปถึงบรรยากาศที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยก็มีเช่นเดียวกันนะคะนักศึกษาประชาชนเขาไปรวมตัวกันและมีพวงหรีดด้วยบอกเอามาไว้อาลัยให้กับกกต.แล้วก็มีป้ายเรียกร้องให้สวสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเดี๋ยววันนี้นะคะเขาจะนัดหมายรวมตัวกันที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตอน 9 โมงเช้านะคะเพื่อติดตามการประชุมรัฐสภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ส่วน อีกหนึ่งอานนท์ไม่ใช่อานนท์นำพานะ
ค่ะ
คนนี้อานนท์กลิ่นแก้ว อยู่คนละฝ่ายกันเลย อานนท์กลิ่นแก้วประธานศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือชื่อย่อสปปส.นะฮะบอกว่าเนี่ยทีแรก ก็จะไม่ไปเคลื่อนไหวจะให้กระบวนการของสภาเนี่ยเขาทำงานไปแต่เนี่ยผมเห็นแล้วเนี่ยมีคนที่สนับสนุนพิธาพรรคก้าวไกลเนี่ยจะมาหลายกลุ่ม ผมก็จะไปด้วย ไม่ได้ไปเคลื่อนไหวสนับสนุนนะไปเคลื่อนไหว ปกป้องสถาบันเขาบอกแบบนี้นะครับ
ค่ะ
นายอานนท์กลิ่นแก้วเนี่ยยืนยันบอกว่าเนี่ยที่ไปเนี่ยไม่ได้เผชิญหน้าหรือปะทะกับใครจะไปยื่นหนังสือต่อสวตอน 10 โมงเพื่อไปเตือนสวถึงการทำหน้าที่ลงมติเลือกนายก ด้วยสำนึกต่อหน้าที่ของสวที่ได้มีการปฏิญาณตนนะครับดังนั้นสวต้องกลั่นกรองบุคคลที่จะเข้ามาบริหารประเทศไม่ให้ยุ่งเกี่ยวหรือเข้ามาแก้มาตรา 112 และย้ำว่าทางกลุ่ม สนับสนุนคุณพิธาหากคุณพิธาเนี่ยลดเพดานยอมลดเพดานก็คือไม่ไปแตะเรื่องมาตรา 112 เนี่ยทางสปปสเนี่ยก็พร้อมสนับสนุน
ค่ะ
นี่นะครับ
อันนี้ก็อีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะอย่างที่บอกนะคือก้าวไกลเนี่ยเขาก็โพสต์ภาพนะพฤหัสสีส้มนะคะชวนใส่สีส้มแล้วก็บอกว่า
อีกกลุ่มหนึ่ง
<coughs> ร่วมติดตามผลโหวตได้ในแต่ละจุดใกล้บ้านแต่ใครอยู่กรุงเทพเชิญชวนมาติดตามกันที่รัฐสภาแยกเกียรติกายวันที่ 13 กรกฎาคมโดยพร้อมเพรียงกันเลยช่วงค่ำที่ผ่านมาตรงถนนทหารเลยได้เห็นภาพนะคุณผู้ชมคะมาแล้วรถพ่วงขนาดใหญ่มีตู้คอนเทนเนอร์มา40
ครับ
ตู้มาจัดเรียงเอาแผ่นไวนิลสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญจังหวัดต่างๆมาคลุมไว้นะคะแล้วก็มีรถฉีดน้ำแรงดันสูงหรือว่ารถจีโน่
น้องจีโน่มาแล้ว
2 คันค่ะบรรทุกน้ำมาแล้วเรียบร้อยนะคะมีรถควบคุมผู้ต้องขังมาด้วย รถเครื่องขยายเสียงเข้ามาจอดในรัฐสภา
นี่ คันนี้คันละ40 ล้านใช่ไหม
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละค่ะส่วนแยกเกียรติกายเจ้าหน้าที่วางลวดหนามแผ่นสังกะสีตรงทางขึ้นลงของสะพานลอยข้ามแยกเกียรติกายทั้งฝั่งรัฐสภาฝั่งมุ่งหน้าสะพานแดงแล้วก็ฝั่งสะพานพิบูลสงครามนะคะเพื่อเตรียมรับสถานการณ์หลังจากที่มีการประกาศกันว่าจะมีการรวมตัวกันนั่นแหละค่ะ
ครับ
อืม
อันนี้ในบรรยากาศในเวลากลางคืนแต่ว่าในช่วงเช้า
ค่ะ
เดี๋ยว
วันนี้
คันละ25 ล้านเมื่อกี้พูดผิด
จีโน่เหรอ
จีโน่
2,050
คันละ25 ล้านแต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่า
ครับ
มีค่าซ่อม5คัน47 ล้าน
อ๋อค่าซ่อม
ค่าซ่อม5คัน47ล้าน
ครับ
แต่ว่าราคาที่ซื้อมาเนี่ยอันนี้มาจากเกาหลีใต้นะ
นะ
25 ล้าน
ภารกิจคือ
ค่ะ
ฉีดน้ำ
ฉีดน้ำนะครับอันนี้
ไม่ใช่รดน้ำต้นไม้นะ
โอ๊ยโอ๊ย
<laughs> เอาไว้ฉีดสกัด
คือบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมาเห็นไหมมีลวดหนามเห็นไหม
ครับ
ลวดหนามเนี่ยเห็นไหมเมื่อคืน
ค่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยนะแต่วันนี้ในตอนเช้าเนี่ยเราก็มีนักข่าวของเราไปเดี๋ยว สายๆหน่อยจะรายงานให้ทราบนะครับในช่วงข่าวนี่แหละ
ค่ะ
นะครับตอนเช้าว่ายังไงนะครับบรรยากาศ
ค่ะ
ครับ
นะ
ซึ่งอย่างที่บอกคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมออกประกาศแล้วนะคะว่าจัดพื้นที่รองรับผู้ชุมนุมไว้แล้วนะคะ
อ่า
12-21 กรกฎาคมซึ่งเป็นประกาศให้ใช้พื้นที่ตรงศูนย์ราชการเกียรติกายถนนด้านหน้านะคะก็น่าจะรองรับได้ประมาณสัก 10,000 ถึง 20,000 คนอันนี้ตำรวจเขาประเมินพื้นที่ไว้นะคะอันนี้ก็เป็นไปตามพรบชุมนุมสาธารณะกำหนดให้พื้นถนน1ช่องจราจรและทางเท้าในศูนย์ราชการเกียรติกายฝั่งสนามเด็กเล่นพื้นที่710 ตารางเมตรแต่ต้องมาแจ้งก่อนนะจะไปชุมนุมอะค่ะต้องไปแจ้งต่อสำนักงานเขตก่อนนะคะไม่น้อยกว่า 24 ชั่วโมงซึ่งถ้าแจ้งตามกำหนดเวลาไม่ได้ก็ต้องแจ้งก่อนการเริ่มชุมนุมและต้องปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบตามพรบชุมนุมสาธารณะนะคะ
ผมเห็นเมื่อสักครู่คุณบรรจงคุณหยกฮะไอ้ที่เป็นลวดหนามล่ะลวดหนามที่เป็นอะไรทางทหารเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
อืม
มันเป็นอุปกรณ์ในทางทหารลวดหนามอ่ะ
อ่า
รั้วลวดหนาม
ลวดหนามอ่ะ
ค่ะ
ครับ
จริงๆไม่เอาไปจะดีกว่าไหม
ทำไมอะ
มันไปมันก็เดี๋ยวนี้แบบนี้แบบนี้มันเหมือนกับว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะผม
อ๋อ
ถ้าอย่างอื่นได้ไงถ้าอย่างอื่นรถฉีดน้ำกระบองโล่อะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะไป
คือถ้าเอาคนมาตั้งแนวเนี่ยเอาไม่อยู่นะพี่แป๊ะ
ค
อืม
ือก็ต้องไม่เอาไง
อ๋อ
ก็ต้องไอ้ลวดหนามเนี่ยมันเห็นมันเป็นยังไงก็ไม่รู้อะ
มันดูน่ากลัวเหรอ
มันดูน่ากลัวเหมือนกับว่าจะไม่รู้นะคือในความรู้สึกนะฮะ
เออ
คือปล่อยฮะเขาเดินไปอะไรยังไง
ครับ
หรือยังไง
ลวดหนามเนี้ยมากั้นไว้เนี่ย ถ้าคิดทางมูลค่าก็ไม่ถึง25 ล้าน
ครับ
เหรอเหรอเหรอ
ก็ไม่ถึงหลักล้านแต่
เหรอ
อืม
ว่าสามารถที่จะกันพื้นที่บางส่วนได้
อืม
ใช่
นี่กันไม่หมดเลยเนาะ
อ่ะ
ก็เขาใช้หลายวิธีพี่แป๊บที่บอกไปก็มีรถฉีดน้ำตู้คอนเทนเนอร์มา40ตู้เลยนะพี่แป๊ะนะมีรั้วลวดหนามนะคะ มีรถควบคุมผู้ต้องขังมีแผ่นสังกะสีด้วยมีหลายแบบ
ก็ มีหลายแบบนะ
ครับ